เอาตัวท็อปของวงการตัวแม่ตัวมัมวงการบันเทิงมารวมกันโปรโมชั่นที่มีคนถามมีคนคักมากที่สุดเป็นกลิ่น พิเศษทั้งหมดกลิ่นแกลมของพี่อ้ําพัชราภาลูกค้าหมดกลับมาซื้อซ้ำกันเยอะมากคือไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วกอเ์ียสกลิ่นใหม่ล่าสุดของคุณมดดําขนาด50 ml กลิ่นตัวนี้จะมีความเป็นผู้หญิงเป็นกลิ่นที่มีความอ่อนหวานมีพลังเอาไว้สําหรับเวลาอ้อนผู้ชายและนี่เลยคีตี้ออฟลักลิ่นมนตรีของคุณหมอช้างเป็นกลิ่นที่หอมที่สุดมีความหวาน มีความผู้ดีไปทํางานได้ดูกับแฟนได้50 ml เช่นกันใครที่อยากได้กิ่นไหนสีไหนนะคะในแต่ละรุ่นเลือกมาได้เลย3ขวดตรงนี้1,666บาทราคาเต็มอยู่ที่3,870กดได้เลยค่ะ t 24บรับรองผิดไปไหนมีแต่คนทักมีแต่คนถามแน่นอนพมมาก